มาเรียนรู้ให้รู้จักโลกภายในของเรามารู้จักตัวเองให้มากขึ้น พื้นฐานง่ายๆเลยครับจริงๆก็เป็นเงินเก็บส่วนตัวนี่แหละครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเงินที่เราได้มาจากการทำ ธุรกิจของภายใต้บริษัทจาตันกรุ๊ปนะครับ จริงๆผมแค่อยากบอกกับโลกครับว่าเงินไม่ได้สามารถซื้อทุกอย่างได้เสมอไป แล้วก็สิ่งที่ตัวผมแล้วก็ทีมงานเราทำ ผมเชื่อว่ามันได้เยอะมากกว่าเงินหรือว่ากำไรมากมายเหลือเกินครับ ถ้าเกิดจะตอบคำถามนี้เนี่ยต้องขออนุญาต ย้อนหลังไปประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีที่แล้วนะครับที่ผมเพิ่งเริ่มต้นเข้ามาทำธุรกิจตอนนั้นผมรู้สึกมีปัญหาเยอะมากในการบริหารทีมงาน และสุดท้ายครับพอเรามีปัญหาเรื่องคนเนี่ยผลลัพธ์ของงานของเรามันก็ไม่เป็นไปตามที่เราตั้งใจไว้ด้วยเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยผมก็พยายามหาหลักสูตรไปอบรมไปเรียนเรื่องต่างๆมากมายเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับ มันก็ไม่ได้สามารถช่วยแก้ปัญหาการงานของผมหรือแม้แต่ความสุขของตัวเราเองได้นะ จนผมได้มาพบกับอาจารย์ท่านหนึ่งท่านก็พูดคำง่ายๆประโยคเดียวกับผมนะครับว่าจริงๆแล้วการที่เราอยากจะ เปลี่ยนโลกภายนอกเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากการที่เราต้องเปลี่ยนโลกภายในของเราเองก่อน จากจุดนั้นนะครับทำให้ผมเริ่มศึกษา ทำความเข้าใจตัวเองที่มาของอารมณ์ที่มาของความรู้สึก แล้วพอเราเริ่มเข้าใจตัวเองแล้วเนี่ยมันเป็นพื้นฐานที่ดีมากที่ทำให้เราเริ่มที่จะเข้าใจคนอื่นที่อยู่รอบตัวเรา แล้วพอเราเริ่มเอามาปรับใช้ในการทำงานประจำวันของเราอะครับ ผมเริ่มเห็นผลว่าเอ้ยจริงๆสิ่งที่เราเคยใช้เมื่อประมาณ ห้าถึงหก ปีที่แล้วพอเราปรับวิธีใหม่ช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าคนรอบตัวเรามีความสุขขึ้น จากการที่เรามีความสุขมากขึ้น แอล อี ของเรานะครับเราเป็นองค์กรที่เรามุ่งหวังที่อยากจะพัฒนา ตัวเองและก็พัฒนาผู้อื่น ผ่านการพัฒนาศักยภาพของมนุษย์ในวงล้อชีวิตทั้งแปดด้านนะครับจริงๆเรามีวิสัยทัศน์ง่ายๆเลยครับ Learning Equality นะครับเรียนรู้ได้ตลอดแล้วก็ทั้งจิตและกายและก็สติเราสามารถฝึกได้เสมอกันเรามีภารกิจทั้งหมดห้าด้านนะครับก็คือ Wisdom เรื่องภูมิปัญญากิจกรรมที่เราทำในภายใต้ Wisdom ก็จะมีทั้ง Workshop ที่เรา เปิดให้กับคนทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีหนังสือที่เราคิดว่ามีประโยชน์เราก็จะทำแจกจ่ายให้กับคนทั่วไปด้วยนะครับอีกภารกิจหนึ่งของเราคือ Cuisine นะครับซึ่ง Cuisine เนี่ยเราก็จะส่งเสริมแล้วก็ผลักดันด้านอาหารการกินเรื่องโภชนาการต่างๆให้คนเข้าใจว่าจริงๆแล้ว การกินอยู่ที่ที่ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมแล้วก็สามารถดูแลร่างกายของเราเป็นในรูปแบบไหนได้บ้างนะครับอีกภารกิจหนึ่งคือ body นะครับหรือว่าดูแลร่างกายเรารวมถึงการบริหารร่างกายเราให้เราสามารถมีชีวิตอยู่แล้วก็มีความสุขกับร่างกายเราได้ยืนยาวแล้วก็มีคุณค่าที่สุดกับร่างกายของตัวเราเองด้วยนะครับภารกิจที่สี่นะครับก็คือ แอล อี Village นะครับเราอยากจะสร้างสถานที่คนได้มีส่วนร่วมแล้วก็ได้เกื้อกูลช่วยเหลือกันและกันแล้วก็สามารถพึ่งพาตัวเองได้นะครับ แล้วก็ภารกิจสุดท้ายของเราก็คือ แอล อี Cycle นะครับ เราอยากจะทำให้วัฏจักรชีวิตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเกิดแก่เจ็บหรือตายเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามไม่ต่างกันเราอยากจะเปลี่ยนมุมมองของคนใหม่นะครับแล้วเราก็จะมีโครงการที่เราอยากจะดูแลชีวิต ทั้งก่อนตายและก็หลังตายให้คนที่อยู่รอบข้างมีความสุขอย่างสมบูรณ์ที่สุดด้วยครับ เราจะแบ่ง part ของเวิร์กช็อปทั้งหมดเนี่ยออกมาเป็นสามแกนหลักๆนะครับแกนที่หนึ่งก็คือเรื่องจิตใจแกนที่สองก็คือเรื่องร่างกายแล้วก็สิ่งสุดท้ายแกนที่สามจะเป็นสิ่งที่มาควบคุมทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกายก็คือเรื่องสตินั่นเองนะครับ part ใหญ่ที่สุดของเราคือเรื่องจิตใจเนี่ยเราจะแบ่งออกมาเป็นเวิร์กช็อปย่อยๆประมาณสิบกว่าเวิร์กช็อปด้วยด้วยกันนะครับซึ่งมันก็ถ้าเกิดว่าจะพูดถึงพระเอก ของของกิจกรรมเรื่องจิตใจเลยน่าจะเป็นเรื่อง Enneagram หรือว่าเรื่องนพลักษ์นะครับที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักตัวตนของตัวเองผ่านการรู้จักตัวตนของผู้อื่นด้วยนะครับมีคนทั้งหมดเก้าประเภทนะครับเราก็จะได้มาทำเวิร์กช็อปแล้วก็ได้รู้จักตัวตนของกันและกันผ่านเวิร์กช็อปนี้นะครับ เราจะมีช่วงของการย้อนอดีตเพื่อมารู้จักตัวตนของเรา ที่มาเป็นเราในวันนี้เนี่ยเราต้องผ่านความท้าทายต่างๆตั้งแต่ชีวิตในวัยเด็กวัยรุ่นจนมาถึงวัยผู้ใหญ่ในปัจจุบันนะครับอันนี้แกนแรกเรื่องจิตใจนะครับแกนที่สองเรื่องร่างกายเนี่ยเราก็จะมีนักกำหนดอาหารหรือว่านักโภชนาการเนี่ย มาแนะนำวิธีการทานอาหารที่ถูกต้องเอ่อการลดหวานมันเค็มหรือว่าเรื่องแคลอรี่ต่างๆที่เรา กินเข้าไปในร่างกายของเรานะครับ รวมถึงการเผาผลาญแคลอรี่ที่ถูกต้องด้วยนะครับแล้วก็เราจะมีกิจกรรมต่อจากนั้นก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโยคะหรือเรื่องบัลเล่นะครับแล้วก็เราจะมีกิจกรรมใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆครับที่อยู่ใน part ของเอ่อเรื่องร่างกายที่ทำให้เราได้ ใช้ร่างกายอย่างมีสติมากขึ้นแล้วก็รู้เท่าทันร่างกายตัวเอง ผ่านกิจกรรมต่างๆที่จะแปลก ออกไปเรื่อยๆในแต่ละครั้งนะครับ แล้วก็ part สุดท้ายแกนที่สามจะเป็นเรื่องสตินะครับเรามีบทวิจัยของมหาวิทยาลัยต่างๆในต่างประเทศมากมายเลยครับที่สนับสนุนเรื่องการเจริญสติมันส่งผลกระทบต่อสมองเราอย่างไรแล้วก็ส่งผลกระทบกับการใช้ชีวิตเราอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็สุดท้ายเราจะมีการเจริญสติร่วมกันด้วยนะครับจากคลิปเสียงของท่านพระอาจารย์ไพศาลวิสาโลด้วยครับ ผมว่าโลกทุกวันนี้ครับเราอยู่บนสังคมที่มันวุ่นวายแล้วก็ยุ่งเหยิงมาก เวลาส่วนใหญ่ของเราเนี่ยมันจะหมดไปกับการ เรียนรู้สิ่งต่างๆที่อยู่ นอกตัวเรา เราต้องหาความรู้เพิ่มเราต้องพัฒนาตัวเองเพิ่มเราต้องทำงานให้เก่งขึ้นเราต้องแข่งขันกับตัวเองแข่งขันกับหลายๆอย่างเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เราต้องการมาเนาะถ้าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า ขอเวลาสักช่วงหนึ่งของชีวิตเรา มาเรียนรู้ให้รู้จักโลกภายในของเรามารู้จักตัวเองให้มากขึ้น แล้วผมเชื่อมากๆเลยครับว่า ถ้าเรารู้จักตัวเองจริงๆแล้วเรามีความสุขกับความเป็นตัวตนของเราอย่างแท้จริงได้ ไม่ว่าความท้าทายจะยากแค่ไหนปัญหาจะหนักแค่ไหน ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับจะมีภูมิคุ้มกันของตัวเองแล้วก็สามารถเป็นสิ่งแวดล้อมดีๆให้กับคนทุกคนที่อยู่รอบตัวเรา แล้วผมว่าสังคมของเรามันจะมีความสุขมากขึ้นแล้วมันก็จะพัฒนาไปอย่างมั่นคงแล้วก็เข้มแข็งขึ้นแน่ๆเลยครับ <laughs> เอ่อเป็นคำถามที่ยากมากนะครับแต่ว่า ถ้าจะตอบเนี่ยก็คงต้องตอบว่า ถ้าเทียบกับ สามถึงห้า ปีที่แล้ว ผมรู้สึกว่าผมรู้จักตัวเองดีมากขึ้น ภูมิใจ กับความเป็นตัวเองแบบนี้แล้วก็พอใจกับตัวเองแบบนี้ด้วย แต่ก็เชื่อครับว่า เราสามารถเป็นตัวเองที่ดีกว่าเราในวันนี้ ได้อีกแน่นอนแล้วก็เรายังสามารถที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปได้เรื่อยๆครับ ช่องทางหลักของเรานะครับก็ life elevated dot club นะครับเว็บไซต์นะฮะแล้วก็จริงๆโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลยนะครับที่ Life Elevated Club แล้วก็เรามีบล็อกอยู่ที่ Blockdit ด้วยแล้วก็ที่สสสนะครับ เราเป็นภาคีเครือข่ายหลัก สุขใจปลายปากกาที่สสสครับก็สามารถ ติดตาม Life Elevated ได้ทุกช่องทางเลยครับ